เทศบาลนครเจียงใหม่ได้จัดกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ที่เวทีที่สนามฟุตซอลภายในสนามกีฬาเทศบาลนครเจียงใหม่ ทางเทศบาลเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความรู้ความสามารถและได้รับความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริง เพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีเกมการละเล่นและซุ้มกิจกรรมต่างๆ มีของรางวัลมากมาย มาตันนี้เราก็นึกว่าเขาเดาะบอลหยังกัน นึกว่าเล่นตะกร้อกัน หันโต๊ะก็บ่ใจ้ละ ได้โอกาสเข้าไปถามโค้ชเปิ้นเหียกำ กีฬานี้มีความเป็นมาจะใด ไปฟังกันครับ
นำตัวหน่อยครับ
อนุกุลมีชัย
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมศักดิ์ดวงเมืองครับหรือว่าลุงโจ้นะครับก็วันนี้เอากีฬาเทคบอลนะครับมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
โรงเรียนอินทรัตน์
ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่
เด็กชายกฤตภาสเรเจริญจิต
ร่วมกับชมรมเทคบอลเชียงใหม่นะครับ ก็เอากีฬาถือว่าเป็นกีฬาใหม่นะครับเอามาเผยแพร่ให้ละออนจะได้รู้จักนะครับ
โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย
เพื่อถ้ามีใครสนใจอาจจะได้ไปเป็นนักกีฬา
เด็กหญิงโสภินศรีเมืองโรงเรียนแม่ตาศึกษา
เทคบอลของในนามจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับครับ
วันนี้นำดาวรุ่งคนไหนมาให้ละออนดูเป็นตัวอย่างของ
ครับวันนี้เราเอานักกีฬาเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนภาค 5 จะไปแข่งกีฬาแห่งชาติที่ราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นนักกีฬาเยาวชน
เด็กหญิงทิสา
เป็นตัวแทนเหรียญทองของภาค
โสวรรณการโรงเรียนเรวีนาเชลีวิทยาลัย
5 ที่ คัดเป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาร่วมแสดงโชว์ในวันนี้ด้วยนะครับ
อวยพรวันเด็กให้ละออนในวันเด็กหน่อยครับ
ก็
เด็กชายณัฐวัฒน์
อยากให้
ภมรประเสริฐโรงเรียนวชิรวิทย์
เด็กๆรักในการเล่นกีฬานะครับ เพื่อหนึ่งสุขภาพจะได้แข็งแรงนะครับ
เชียงใหม่
แล้วก็จะได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ ถ้า เรามีพรสวรรค์ด้านกีฬาเราสามารถเป็นตัวแทนของจังหวัดเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในอนาคตได้นะครับ
เด็กชายวิพิธพลเคหา โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่
ก็อยากให้ เด็กๆสนใจกีฬาแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
กิจกรรมในงานปีนี้มีอย่างมากมาย บ่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล เทคบอล ที่เราหันกันมาตะกี้นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอกีฬาที่มันแปลกตาหมู่เราละกันเนาะ เดินมาแหมน้อยนะครับ เขาจะปะเขาหยังกันอยู่นะ ผมขอนำเสนอเป็นโรลเลอร์สกีกับอินไลน์สปีดสเก็ตหรือหลายๆคนฮ้องว่า โรลเลอร์เบลดนั่นเองครับ เราลองไปฟังโค้ชทั้งสองกีฬาอธิบายถึงความเป็นมา และความสำเร็จของนักกีฬาที่ผ่านมาว่าเป็นจะใดพ้องไปฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมปิยะทิพย์เกษรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับ เป็นโค้ชโรลเลอร์สกีของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชแจ็คครับ ธีรวิวัฒน์ ฉัตรทิติเมธีครับ เป็นโค้ชจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กีฬาโรลเลอร์สกีหรือโรลเลอร์เบลดเนี่ยครับมันคือกีฬาอะไรอย่างแล้วมันมาในประเทศไทยนี้นานหรือยังครับ
กีฬาโรลเลอร์สกีเข้ามาอยู่ เข้ามาเล่นในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 7 ปีนะครับ 7 ปีโดยที่จุดเริ่มต้นก็คือมาจาก ฝรั่งท่านหนึ่งนะครับนำกีฬาโรลเลอร์สกีเข้ามาเล่นที่จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งจังหวัดชุมพรก็เป็นศูนย์โรลเลอร์สกีครั้งแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ผลิตนักกีฬาทีมชาตินะครับเพื่อไปเล่นสกีหิมะต่อนะครับ
มันคือกีฬาฤดูร้อนของสกีหิมะครับที่เขาไม่มีหิมะแล้วเขาก็มาเล่นเป็นโรลเลอร์สกีแทนนะครับเป็นการฝึกซ้อมต่อเนื่องของเขานะครับ อ่าฮะ
ถ้าเด็กๆหรือว่าเยาวชนที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนี้สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนพ้องครับ
ถ้าเป็นของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับก็ ดูในเพจนะครับของชมรมโรลเลอร์สกีจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับหรือว่า ในเพจก็จะมีเบอร์โทรนะครับของผู้ฝึกสอนนะครับซึ่งเบอร์โทรของผู้ฝึกสอนจะอยู่ในเพจทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ติดตามได้เลยนะครับพิมพ์ B Roller Ski Club นะครับนะก็เป็นเพจของ ฝ่ายกีฬาโรลเลอร์สกีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ ผลงานของเยาวชนหรือว่านักโรลเลอร์สกีของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นจะใดพ่องครับ
ผลงานนะครับผลงานตอนนี้นะครับชมรมโรลเลอร์สกีของเราก็มีนักกีฬาที่ติดในทีมของ Youth โอลิมปิกนะครับที่ไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีนะครับปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศเกาหลีเพื่อทำการแข่งขันนะครับส่วน เริ่มแรกของการแข่งขันโรลเลอร์สกีของจังหวัดเชียงใหม่เราก็ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ครับใช่
นะครับโอเคครับ
ศรีสะเกษเราก็ไปเปิดตัวนะครับได้นักกีฬาหญิงยอดเยี่ยมมาหนึ่งคนแล้วเด็กเราที่ไปด้วยก็ติดเหรียญทุกคนเลยครับ อ่าแล้วต่อเนื่องมาที่ เยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเราก็ติดอันดับ ต้นๆนะครับอันดับสองอันดับสามของประเทศครับผมที่เราสร้างมาครับ
เชิญชวนเด็กๆมาเล่นกีฬาชนิดนี้หน่อย เชิญชวน
ก็อยากให้เด็กๆมองหา กีฬาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วอาจจะเป็น กีฬาที่ช่วยเสริมสร้างให้เด็กได้ไปรู้จักของต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยครับ นะน้ำแข็งด้วยหลายๆอย่างที่สมาคมเรา มีและจัดขึ้นมาได้ในโอลิมปิกด้วยอย่างเงี้ยครับ
โค้ชแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุรสวดีวรวุฒิพุทธพงศ์นะคะ เป็นผู้คุมทีมของ Inline Speed Skate จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อยากให้อธิบายกีฬาชนิดนี้หน่อยว่ามันชื่อกีฬาอย่าง
ค่ะ กีฬาชนิดนี้ก็คือจะเป็นชื่อจริงๆ ชื่อ Inline Speed Skate เนาะบางคนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็น Rollerbladde ซึ่งความจริง Rollerbladde จะเป็นยี่ห้อนะคะแต่ว่า Inline Speed Skate เนี่ยจะเป็นชื่อชนิดกีฬา เป็นกีฬาที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ลักษณะของรองเท้าจะแตกต่างจากของ Rollerbladde นะคะด้วยความเป็น Rollerbladde แล้วก็เป็น Inline เนี่ย Inline จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะที่เด็กสามารถเล่นทั่วไปได้จะมี Inline ที่เป็น Roller Sport จะเป็นรองเท้าที่เหมือน Rollerbladde เลยแล้วก็เป็น 4 ล้อนะคะข้อสูงแต่ Inline Speed Skate เนี่ยจะเป็นข้อเสมอกับของเขาเรียกตาตุ่มนะคะเสมออยู่ที่ตาตุ่มและขนาดล้อจะอยู่ที่ 100 110 125 แล้วแต่ชนิดของการแข่ง ถ้าแข่งมาราธอนจะเป็นล้อขนาด 125 ถ้าแข่งโดยทั่วไปในประเทศไทยเราจะมีล้อ 100 กับล้อ 110 นะคะ อย่างเด็กทั่วไปของในทีมของเชียงใหม่เนี่ยนะคะ ตอนนี้มีนักกีฬาอยู่แล้วก็ติดทีมชาติไปแล้ว 3 คนนะคะ ผลงานล่าสุดที่ผ่านมานี่ของกีฬาเยาวชน กีฬาแห่งชาติที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็จะมีระยะ 200 เมตรได้เหรียญทองนะคะ ของพี่เต้ย แล้วก็ของพี่ชาชาหนึ่งเดียว เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ 2 เหรียญทองแดงจากระยะ 10,000 เมตรนะคะ วิ่ง 10,000 เมตร กับของ 1,000 เมตรนะคะ แล้วก็มีน้องปังที่วันนี้ไม่ได้มาน้องปังป่วยนะคะ น้องปังได้ของเหรียญเงิน 1,000 เมตรนะคะ อันนี้เป็นผลงานล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าเด็กๆสนใจหรือว่าอยากเล่นกีฬาชนิดเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามหรือว่า ติดต่อช่องทางไหนได้
ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถ 1 ไปเยี่ยมชมได้ที่สนามเวโรโดมในสนาม 700 ปีนะคะ อันที่ 2 ช่องทางที่ติดต่อก็คือเพจของสปีดสเก็ตเชียงใหม่ ค่ะ อันนี้สามารถเข้าไปติดตามผลงานของพี่ๆของจังหวัดเชียงใหม่ได้
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ หื้อเด็กกล้าแสดงออก ดังคำขวัญตี้ว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ทีมข่าวฮิมสนามNews รายงาน